วันนี้แอบพามาดูความงดงามของต้นไม้ดอกไม้ของผมโซนนี้นะครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยผมติดตั้งเครื่องขจัดตะกรัน IPS FlowX เอาไว้ครับ หลายหลายคนคงสงสัยว่ามันเกี่ยวยังไงนะครับ คืออยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดว่าบ้านใครเนี่ยนะครับมีตะกรัน เวลาเรารดต้นไม้เนี่ยคราบตะกรันหรือว่าหินปูนต่างๆเนี่ยมันจะไปเกาะตามรากต้นไม้ทำให้โอกาสในการที่เขาจะแทรกรากออกมาหากินเนี่ยได้ยากขึ้น เขาจึงไม่เติบโตได้ดีเท่าที่ควรอาจจะทำให้ดินแข็งได้ จริง ๆ เรื่องปัญหาของตะกรันเนี่ยนะครับผมว่าเป็นปัญหาของหลายๆ คนเลยใช่ไหมครับ วันนี้เนี่ยผมจะแนะนำให้ได้รู้จักกับ IPS FlowX อีกสักครั้งหนึ่งซึ่งจริง ๆ แล้วผมเคยใช้มาแล้วเมื่อ หนึ่ง ปี เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า หนึ่ง ปีผ่านไปนั้นเป็นยังไงบ้าง นี่ไงครับห้องน้ำผมใช้มาปีหนึ่งแล้วดู ขนาดฝักบัวเนี่ยนะครับเป็นสีดำนะครับยังไม่มีคราบตะกรันอย่างที่เห็นนี่เลย เจ๋งมาก ภายในเครื่องจะมีอุปกรณ์นาโนในลักษณะที่เป็นเกลียวอย่างที่เห็นเลยครับ ซึ่งเกลียวนี้ก็จะทำให้น้ำหมุนเวียนอยู่ด้านในครับ แล้วก็จะเกิดเป็นประจุไฟฟ้าขึ้นมา จากนั้นประจุไฟฟ้าเหล่านี้ก็จะไปแตกตัวโมเลกุลของตะกรันให้เป็นไอออนครับ ซึ่งเจ้าไอออนเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะไปทำลายความสามารถในการจับตัวของตะกรันที่จะไปยึดเกาะบนอุปกรณ์ต่างๆของเราในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นตามท่อตามสุขภัณฑ์ทั้งหลาย ก็จะไม่เป็นคราบตะกรันอุดตันอีกต่อไปอย่างแน่นอนครับ ต้องบอกเลยครับว่าไอออนเนี่ยนะครับก็ยังสามารถไปดึงเอาตะกรันหินปูนที่เกาะติดอยู่เดิมอยู่แล้วเนี่ยนะครับให้หลุดออกมาอีกด้วย เรียกว่าเป็น twin effect เลยทีเดียวครับ ใช้ดีใช้ซ้ำใช้เพิ่มครับ ผมติดใจก็เลยจะมาติดตั้งที่บ้านหลังนี้ครับ และอยากจะบอกว่าไม่ว่าบ้านคุณเนี่ยนะครับกำลังจะสร้างว่าเป็นบ้านที่คุณอยู่แล้วก็ตามติดตั้งได้นะครับ เพราะว่าขั้นตอนในการติดตั้งนั้นง่ายดายมาก เราไปดูกันครับ ที่เห็นอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับมีฉากบังเอาไว้อย่างดีก็คือแท้งเก็บน้ำสำรองสำหรับก่อนที่จะจ่ายน้ำไปใช้ในบ้านนั่นเองนะครับซึ่งอยู่บนชั้นดาดฟ้าของบ้านผมครับซึ่งผมก็เชื่อว่าอันนี้มันเป็นปกติของหลายๆบ้านเลยครับที่จะมีแท้งน้ำมาอยู่ด้านบนเพื่อที่จะจ่ายน้ำลงไปผ่านปั๊มอีกทีหนึ่งทีนี้การติดตั้งเนี่ยไม่ใช่เรื่องยุ่งยากแต่จุดนี้คือจุดที่เราจะต้องมาติดตั้ง ซึ่งสามารถติดตั้งได้ตั้งแต่ตัวแท้งน้ำเนี่ยนะครับก่อนที่จะจ่ายน้ำเข้าปั๊มก็ได้ หรือว่าหลังจากที่ดูดน้ำเข้าปั๊มเรียบร้อยแล้วก่อนจะจ่ายน้ำเข้าบ้านก็ได้ แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องมีระยะของท่อเนี่ยอย่างน้อย หนึ่ง เมตรก่อนที่เราจะติดตั้งเครื่องขจัดตะกรันอันนี้ ซึ่งงานนี้เนี่ยนะครับของบ้านผมเนี่ยตัวปั๊มเนี่ยนะครับก่อนที่จะจ่ายเข้าบ้านไปทางโซนใต้หลังคาเนี่ยมันมีระยะสั้นมาก ดังนั้นช่างจึงต้อง modify นิดหน่อย เพื่อเพิ่มระยะของท่อเนี่ยให้ได้ตามกำหนดก็คือมีระยะ หนึ่ง เมตร แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะผ่าตัดมาเลย แล้วก็ติดตั้งไอ้เจ้าเครื่องนี้ ซึ่งติดตั้งได้ง่ายดายมากทีเดียวครับ เป็นไงครับ ติดตั้งง่ายดายคุณเองก็ติดตั้งเองได้นะครับ และสำหรับหลายคนที่สงสัยนะว่าเอ๊ะเอาไปติดตั้งไว้ outdoor แบบนี้เนี่ยจะมีปัญหาไหม ผมบอกเลยครับว่าเจ้าเครื่องนี้ที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยนะครับทำจาก stainless steel เกรดพรีเมียม ส มหนึ่งหก ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแข็งแรงทนทานมาก และไม่ต้องบำรุงรักษายาวนานถึง สิบสอง ปีเลยทีเดียว และสำหรับหลายๆคนนะครับที่มีคำถามอยู่ในใจว่าน้ำบาดาลใช้ได้ไหม บอกเลยครับว่าน้ำบาดาลก็เอาอยู่ครับ และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีเครื่องขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกอย่างที่ผมถืออยู่ในมือตรงนี้เนี่ยเหมาะที่สำหรับจะใช้กับบ้านหลังใหญ่ๆนะครับหรือว่าโรงแรมและก็รีสอร์ทและนอกจากนี้ก็ยังมีสเกลใหญ่ที่เหมาะกับโรงงานอุตสาหกรรมรีสอร์ทและก็โรงแรมใหญ่ๆอีกด้วยนะครับเรียกว่าคุณสามารถที่จะเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมเลยทีเดียวและอย่างที่บอกครับว่าตะกรันจะไม่เป็นปัญหาของคุณอีกต่อไป ระบบน้ำในบ้านที่ไม่มีตะกรันคือส่วนหนึ่งของสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัวนะครับบ้านที่ happy สวนที่สดชื่นต้นไม้ที่ผมเอาใจใส่ทุกต้นแบบนี้เนี่ยนะครับวันนี้ผมให้ IPS FlowX ดูแลครับเพราะว่าประหยัดพลังงานประหยัดเงินกำจัดตะกรันหินปูนเก่าได้ด้วยป้องกันการเกิดตะกรันหินปูนใหม่ป้องกันการเกิดสนิมและการกัดกร่อนไม่ต้องใช้ไฟฟ้าจากภายนอกไม่ต้องใช้สารเคมีและก็ไม่ต้องซ่อมบำรุงยาวนานถึง สิบสอง ปีเลยทีเดียวครับนอกจากนั้นยังช่วยเพิ่มความเป็นด่างให้กับน้ำ มี silver nano กำจัดแบคทีเรียได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยชะลอการเกิดไบโอฟิล์มในท่อน้ำ จึงใช้สำหรับน้ำดื่มได้ และที่สำคัญนะครับ น้ำยังไหลแรงเหมือนเดิมเลย และนี่แหละครับ คุณสมบัติของ IPS FlowX ที่ผมเลือกใช้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป็น Green Product แล้วก็ Eco Friendly ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ผมใช้เองใช้จริงๆครับ ใช้ดีใช้ซ้ำใช้เพิ่ม